เจลเปลี่ยนสีผมที่มีส่วนผสมของสารสกัดใบสักนะครับ
เอาใบสักศึกษาใบสักในเดือนต่างๆ รูปแบบใบต่างๆของใบสัก แล้วก็ได้คิดค้นพัฒนาวิธีในการสกัดให้ได้สารสีออกมาก่อน ซึ่งทางเราจดเป็นอนุศนียบัตรทั้งหมด 3 ฉบับ ในนั้นก็จะได้สีหลากหลายขึ้นอยู่กับวิธีการในกระบวนการสกัดนะคะ ด้วยที่ว่าตัวเองมาจากคณะเภสัชศาสตร์นะคะในนี้เราจะมีนิสิตทางด้านวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ก็จะมีการเข้ามาช่วยเหลือในการแนะนำสำหรับคนที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเส้นผมแล้ว อย่างเช่นคนที่ผ่านการฟอกสีผม เทียบกับสังเคราะห์มันติดไม่นาน เพียงแต่ว่าของเราใช้ได้เรื่อยๆได้มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปทีเดียวเป็นสีดำเลย